ฮัลโหล สวัสดีจากออสเตรเลียค่ะ วันนี้เราจะพาไปที่ Newcastle ค่ะทุกคน เราจะไปกันที่ Cave Beach ค่ะ มาดูบรรยากาศนะคะว่า Newcastle ที่ Cave Beach จะสวยไหมนี่ค่ะ เราก็มาถึงตรงนี้แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันค่ะ บรรยากาศรอบๆนะคะทุกคน สวยมาก เราก็นะคะ จะมี cave อยู่ข้างในคือถ้ำนั่นเองเนาะเนี่ยค่ะ บรรยากาศทุกคน แต่เรามาหลบมุมอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อนนิดนึงนะคะ ที่ออสเตรเลียช่วงนี้นะคะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาที่ Newcastle นะคะ แวะที่จุดนี้ได้เลยนะคะ เราเคยมาหลายครั้งแล้วแต่ว่า มาเจอ Cave Beach โดยบังเอิญนะคะ ก็นี่เลยค่ะบรรยากาศสวยจริงๆค่ะนะคะ นี่สำหรับใครที่อยากพักผ่อนนะคะ ทุกคนสามารถลงเล่นน้ำได้นะ นี่ค่ะบรรยากาศค่ะทุกคนสวยไหม ทุกคนสามารถชมวิวจากข้างบนได้นะคะ ดูจากตรงนี้นะคะ เราก็เดี๋ยวเรานะคะจะพากันเดินไปที่หน้าถ้ำเนาะว่าจะสวยแค่ไหนคะทุกคน แต่ตอนนี้ดูนี่ค่ะ บรรยากาศตอนเย็นทุกคน นี่ มันสวยจริงๆเลยทุกคนนี่ค่ะ เราจะเดินเข้าไปที่เคปข้างในนะคะ นี่ค่ะ นี่คือบรรยากาศนะคะทุกคน เดี๋ยวทุกคนจะได้เจอกับถ้ำนะคะ แล้วก็ออกไปจากจุดนี้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ สวยค่ะทุกคน นักท่องเที่ยวก็เยอะนะคะ ช่วงนี้นะคะ ออสเตรเลียค่ะ สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ ใครที่ อยากจะมาเที่ยวออสเตรเลียค่ะ แนะนำจุดนี้ได้นะคะ มากันเยอะๆนะ นี่ค่ะทุกคน บรรยากาศช่วงน้ำลงนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ โอ้โห นักท่องเที่ยวก็เยอะอยู่นะคะ ส่วนตัวชอบมาตอนเย็นนะคะ เพราะว่าตอนเย็นเนี่ยน้ำมันลดแล้วก็ เนี่ยค่ะ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะทุกคนแนวปะการังยังสวยอยู่เลยนะคะ ดูสิคะว่า บรรยากาศช่วงเย็นนะคะ ช่วงที่น้ำลดเนาะ ก็จะมีนี่ค่ะ พากันมาว่ายน้ำนะคะ เด็กๆก็ชอบนะคะ เพราะว่า มันจะเป็นเหมือนอ่างอะค่ะ เป็นอ่างที่แบบสามารถลงไปนั่งเล่นได้อะไรพวกเนี้ยค่ะ แต่เวลาน้ำขึ้นนะคะ ให้ออกจากตรงนี้ก่อนเนาะ เพราะว่ามันเป็นเคฟเป็นถ้ำนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าน้ำเต็มขึ้นมาเนี่ย เราจะหาทางออกไม่ได้เนาะ ก็นี่เลยค่ะ บรรยากาศช่วงน้ำลดนะคะทุกคน ประมาณนี้เลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชอบวิวทะเลนะคะ หรือว่าอยากจะมาพักผ่อนเนาะแนะนำเลยค่ะว่าเอามา relax แบบนี้ได้เลยนะคะทุกคนหรือจะมากันเป็นกลุ่มก็ได้นะคะแบบนี้เลยทุกคนมันสวยจริงๆ นี่ค่ะบรรยากาศนะคะ เวลาน้ำลงเนาะแต่เวลาน้ำขึ้นเนี่ยค่ะ high tide อะค่ะ ก็ต้องออกจากตรงนี้ให้เร็วเนาะนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเดินกลับไปแล้วนะคะทุกคน กลับไปทางที่เรามาเมื่อกี้นะคะ ก็นี่เลยค่ะ เดินเข้ามาตรงนี้นะคะแล้วก็ออกไปนี่ค่ะ จะเป็นแลนด์มาร์คค่ะ ที่หลายๆคนนะคะชอบมาเขาเรียกว่ามาถ่ายรูปกันเนาะ ก็ ขอบคุณนะคะที่ดูจนจบเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กด Follow ให้เราด้วยนะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ